เราไม่รู้ว่าเราเหมือนกับสองคนนั้นไหม แต่เราว่าเราก็รู้สึกกับซันเหมือนที่สองคนนั้นเขารู้สึกต่อกันนะ
นอนไม่หลับเหรอ
อืม
คิดอะไรอยู่อะ
แล้วซันอะคิดอะไรอยู่ เราว่าเราสองคนก็เหมือนกับพี่นัทกับพี่ต้นเหมือนกันนะ
ถ้าจบเรื่องนี้แล้วมึงจะเอาไงต่ออะ
ก็คงกลับไปอยู่กับลิตเติ้ลมั้ง ไม่รู้ดิ ซันบอกเองนี่ว่าอาจจะมีโอกาสที่เราจะกลับไปเป็นสัตว์เหมือนเดิมอะ
อืม
แล้วที่เราบอกว่าเราเหมือนกับพี่นัทกับพี่ต้นน่ะ ซันไม่เห็นว่าอะไรเลย
ก็พูดลอยๆไม่ใช่หรอ จะให้ตอบอะไรอะ
งั้นเราพูดเองก็ได้ เราไม่รู้ว่าเราเหมือนกับสองคนนั้นไหม แต่เราว่าเราก็รู้สึกกับซันเหมือนที่สองคนนั้นเขารู้สึกต่อกันนะ ซันก็ต้องตอบว่ารู้สึกเหมือนกันดิ หรือว่าซันไม่รู้สึกเหมือนกับเรา
กูแค่อยากให้เรื่องนี้จบ แล้วก็ไปช่วยพี่มึงออกมา มึงจะได้ไปอยู่กับพี่มึงที่สวนสัตว์ไง นอนเถอะ
ต้องหันหนีเลยเหรอ
ปกติกูก็นอนแบบนี้
ปกติซันหันมาทางเราตลอด